สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ทีมงานบ่าวอีสานคือเก่าครับ หลังจากห่างหายไปโดนครับ ช่องเก่าครับโทรศัพท์เฮียครับ จื้อละไอ จื้อ รหัสเก่าไว้เลยครับ ก็เลยต้องเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องไปหาปูเอ็นครับ ขึ้นมาตั้งภูบ้านดินจีนะครับ โอ้ยเกือบเฮีย ไปแล้วครับ มากันหลายคนครับมื้อนี้ ทีมงานเก่าทีมงานใหม่มากันครับ หลังจากหายไปนานพักไงครับมื้อนี้ก็กลับมาคือเก่านะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นช่องใหม่ก็อย่าลืมกด ติดตามแนะนำไปด้วยครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวอัน ฮอดหม่องในจังไทยเบิ่งนะครับเนาะ หลังจากย่างมา โดดเติบจังไรครับก็ฮอดแล้วครับหม่อง เกินเลาะน้ำขดหินเนาะครับมีน้ำหน่อยๆ ต้องงัดหางัดเบิ่งนะครับ กะทีมงานเก่าทีมงานใหม่ครับ
อันนั้นได้อยู่นี่
มานำกัน ซาเล้งนะครับสองคัน
นี่ว่ามานี่นู่นนี่
พี่สุวรรณพ่อนี่แหละหนึ่งตัวคือเนี่ย
เอามึงเขียวหรือวะน่ะ
หนึ่งตัว
ใช่ป่ะ อี มีอะไรเลย
ตัวจริง
เดี๋ยวบัตรเห็นบัตรได้จังสิทายเบิ่งอีกนะครับเนาะ นี่โอเคมาแล้วมาแล้ว ได้
นี่เห็นว่าขานี่
ใส่
เห็นบ่
มีแต่ขาครับพี่น้องเห็นบ่อาจจะเห็นจังน้อยนะครับไม่มืด นี่ครับเห็นแต่ขาเห็นบ่
ไม่ไม่ใช่
เอาเลยเลย
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่
ไปเห็นต้นมันครับจะสิได้บ่ได้
อะไรเห็นใช่
ค่อยๆครับค่อยๆ
ได้อยู่ได้อยู่ไงก็สูงอื่นอยู่ นี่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  เอาอยู่อ่ะครับนี่
เอาเอาเอา
ตำกลมไง เอารถเอารถ เอาบ่
นี่ไหม
ดูนี่ดูนี่ดู
เนี่ยบ้านเขาเฮียเขาเฮีย
พี่อยู่วะ
ครับ
เป็นตาวันอยู่ไหมท่านอยู่ไหม เอาด้วยเอาไปด้วย
ปลากรอบ เอา
มึงแนวมึงแนว
ตัวนึง โอ้ปล่อยงั้นปล่อยงั้น
ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเด้อ นี่ก็บ่ใหญ่นะครับเนาะเพราะว่าเฮา
ตัวนี้หน่อยนี่สูงกว่าเบิ่ง
กะ หามาสักพักนึงนะครับบ่มีมีแต่ตัวน้อยกะหาไปสักก่อนครับ
โจ้ม โอ้เนี่ย
ดูนะครับขึ้นไปตรงนี้
โอ้ยครับครับมาเบิ่งตัวนี้ครับบ่อยากสิพลาดหรอกครับตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่
มาเบิ่งครับ เอานิ่งมาจับเนี่ยเอานิ่งกูบ่กล้าจับ
ใช่ โอ้ยมือขนาดใหญ่นะครับ โอ้โห ในขาแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ ช่องเก่าช่องใหม่ ติดตามให้แน่
เดี๋ยว
เห็นเป็นไงบ้างเนี่ยทับขึ้นนี่ดิโอ้ตัวใหญ่ครับซ้ำ
จับไปนะครับ
ฝ่ามือครับบ้างเนี่ย ลงไทยเลยลงถุงเขียวเลย โอเคครับ เฮาก็สิหาขึ้นไปได้แล้วครับ ตามโขดหินไปนะครับ
อุ้ยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว
เอาหมองเก่าเป็นบ่
คนนี้คนนี้เอามันเข้าโตนหินไงแล้ว
อยู่รอนี่บ่อยู่
ถ่ายเบิ่งครับถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง มันก็ต้องใช้ความพยายามจังหน่อยนะครับ
เข้าหินไงบ่
ขึ้นมาเนี่ยไม่มีสัญญาณนะครับ สัญญาณเน็ตเนี่ย ตัดเลย
คุณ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 อยู่คุณต้องเอาหินน้อยตัวนี้ออก
อุ้ยเร็วเร็ว
แม่ <laughs> ตัวนี้กูคือจะเกิดจะปู
ตัวไงครับตัวนี้เอาเลยเลยจกเลย
โอ้ตัวซ้ำมังหันนี่แหละ ผามือผามือ
เอาเลย เฮ้ย ก็ระวังกิ่งน้อยนะครับ
ฟากกับห้องนะครับบรรยากาศ
ระวังกิ่งน้อยครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ครับไงครับ
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะ
โอ้
ฝ่ามือครับผู้เอ็นครับ ผู้เอ็นมันอีกพี่
หลังจากเขามาแต่ คุณนะครับก็ขี่รถมาเป็นชั่วโมงกว่าแล้วครับ จากบ้านแก่มา
เอาจนน้ำมันเบิดถังหนึงครับแต่ทำไม
บ้านหนึ่งจีครับ ก็ไกลเติบพอสมควรครับ
หินอย่างนี้คืองามแท้
ก็ต้องไม้คุ้มครับพี่น้อง ขึ้นมาก็ต้องเอาให้คุ้มครับ
กินที่นั่งชอบเฮียแล้ว
ต่อครับพี่น้องไปกบลงเอาทางแค่
กูเกือบเปียกไหม
ไม่ใช่
มา
จงเกือบเปียก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ไหน หูนี่เลยหูนี่นี่เลย โอ้ต้องคุณผู้
น้ำตกครับอยู่น้ำตกครับมานี่
นี่หัว
นี่ครับ
น้อง
ไล่ไล่มาได้ผุน
ห้อง
บรรยากาศก็
เยี่ย
เฮ้ย
กิน
โอ
ตื่น
ถ่ายดู
เคครับ
ยังไม่ถ่าย
ไล่มาเลย
กินด้วยโอ้กิน
กินกินกินจงมาขนาด
ใช่
จุฬาจุฬา
ไล่มากันนะไล่ขังมาพี่ ไล่ขังโอเพ่นพันเมตรไหมเคยเห็นเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
ตื่นอีกกล้าจุก ห้องเนี่ยโอ้ย อยู่ใส่เห็นโมมีล่ะ
เออจกเลยแล้ว
ฮะ
เนี่ย
กล่องไว้แล้วติ
ยอมหมด
คือบ่ครับ คือบ่ครับ
กินเมียเวียดนามคุณไหมล่ะ ไปขึ้นเทิง
ไม่
มึงอยู่เลือกปวดหูนี่เข้าไปในลึกคุณ
ไปครับย่างต่อ
เนี่ยเหรอของ
คิดว่าเอาไว้หรอครับ
อาจารย์กล้องน้ำทางนะคุณ
มันก็ต้องอ้อมขึ้นครับ
ขึ้นเนื้อตัวครับวันนี้ ขึ้น ยาวๆครับวันนี้
มันเกี้ยกินกันมองเห็นไม่ได้
ทางแคบผสมควันครับ
เออ
เห็นบ่
เออ
เห็นอยู่ดิ
เออ
เออเออกินมึงมือตกเลื่อน เฮ้ย น่ากินได้ดินไม่ใช่วะ
ล้างมือแล้ว มือ
แต่น้ำมันมาขวนอยู่จังทีนี่
ต้องเอาไปล้างมือ เรื่องเรื่องเดี๋ยวกินเรื่อง เรื่องเอากิน
เมาแล้วคิดฮอดนี่
น้ำไหลครับนี่
ว่าเจ้ากูรู้นี่ร่องกินนี่
น้ำเถอะครับน้ำเถอะไปครับ
หยุดการทายครับเดี๋ยวทางทายลงไหมครับ
กูต้องเอียนจอดนี่มึงหันนี่เดี๋ยว
ย่างถึงแล้วครับ สูงครับชันมาก
เอ๊ะมีอีกว่านี่
เอาเบิ้งนะครับ
เท่านี้นะครับ
ใช่ใช่ครับพี่น้องกันหลังจากขึ้นมาได้สักพักแล้วครับเมื่อยก็เมื่อยครับ ในเวลาตัว
ต้องว่าบนเหยียบน้ำเลย
ขึ้นไปต่อครับพี่น้อง
เหยียบน้ำดี
สูงขึ้นไปได้ครับ
โอ้ยอย่ามาเลยพี่น้องหากินยากครับตอนนี้ มาเลยพี่น้องพี่
ต้องใช้ความพยายามอย่างน้อยครับ
ตัวชื่อ ไปแล้วเขาไปแล้ว
ไป
ความพยายามอยู่ใส่ ความพยายามอยู่หัน
ผมพยายามเลย ผมพยายามเลยครับ
เนี่ยความพยายามหนึ่ง เมื่อกี้ความพยายามมึงอย่าง โอ้สมพอเขาเอิ้นมามันเก็บมาบุตร ย้อนหนึ่งขี้อยู่ โรงเรียนด้วยกัน
มีมันยากง่ายกว่านี้อยู่
เออ
ดีเดียวเข้ม
มันอยากฮีวัน
มาเนี่ย
รู้หนึ่ง
ครับพี่น้องหลังจาก
ยาง
ย่างขึ้นไปเป็นโลครับบ่ฮอดหรอกครับก็แต่ว่ามันชันครับ
ใส่โลหนึ่ง
ก็ได้ ในบ่ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง
แม่งยัง ยุ่งอยู่
ไม่ครับ
วันนี้ก็สิ เมื่อครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องใหม่ครับช่องเก่าทีมงานบ่าวอีสาน ช่องใหม่คือกันครับ ทีมงานบ่าวอีสานกันครับ
จำได้อันแค่สักที
ที่นี่ครับ เป็นครับผม โอ้โหครับเลย
ถ้าผมก่อนอ้นนอนก่อนประตู
ตอนนี้ก็ต้องย่างไปหารถครับพี่น้อง จักกูใส่รถก็ดี
นี่อยากอยู่ตอนไหน
รถกระดิ่งที่
แม้มันจะไปบี
โอ้ยหิวน้ำนี่บ้านี่
เอาไว้แล้วครับเพิ่นนี่
ตายตายตาย
ใหญ่กว่าหมู่ มาดีกล้องเนี่ย ดีท่านผู้ชมหน่อย ต้องมาครับพี่น้องยุ่งกระไรครับ
ไปเดี๋ยว
ครับรถ
กูตายหรอก
เหี่ยวว่าแมงนี่
ว้าเจ้า
เขาจะไปกินเลย ขนมไปใส่เลย
หน้าไม่นี่กินได้ครับพี่น้อง
กินจังหวัดกันนะไอ้มานี่สู้กันนะ
โอ้ไปเหยียบแมงไง
กูเหยียบของกูหรอกนะ อย่าว่าเรื่องมาถ่ายกู โอ้ยกินดีๆเหนียวนี่บอลจะถ่ายอย่างนี้ล่ะ
ล้างมือก่อนเนี่ย
โว้ อุ้ยไปเหยียบตายบ่
กินครับกิน
โอ้ยอย่าหาเฮ็ด
มาไทยโอ้อยากอายวันนี้
มา
น้ำกินได้ครับ ไม่มีปัญหาครับปลอดสารพิษ
ถ่ายเมียน
กินน้ำแร่ธรรมชาติ
อย่าว่าได้หมูหันเหี่ยวมาแดงถึงหมด
นะครับ
ข้ากลางอ่องนี่
สวน สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ เที่ยวแล้วล่ะ
ครับพี่น้อง
ไม่ทายง่ายๆอย่างหัว
หลังจากขึ้นมาฮอนรถแล้วครับ มาเป็นทีมครับ โดยข้าเจ้าครับ
ทางเดินเราไม่มีสิทธิ์มีหาย
ไหวบ่ไหวบ่
นี่
ไหวบ่ครับ
ปวดขาครับ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะด้วยครับพี่น้อง
คนสีใหม่
จะไปนรกข้าเจ้าไหมล่ะลงมาข้าเจ้าสิให้